ใส่ลงไปเลยแล้วเอาไปเฮ็ดกินอยู่เฮือน สวัสดีครับพี่น้องบ่ได้พ้อกันตั้งโดน ผมก็ห่างไปประมาณเกือบพอเดือน พอดีว่า ทั้งยากทั้งเข่านำ ฝนกำลังมากเลย ทั้งหว่านปุ๋ยเข่าทั้ง เฮ็ดงานประจำนำแล้วฝนก็ตกหลายหาหม่อง จะ เฮ็ดลง YouTube เฮ็ดกับข้าวลง YouTube สู่พี่สู่น้องก็ หายากยากมันจืดนี่ก็ข้างหลังผมนี่ก็จืดอยู่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาต้มไก่ดำ ไก่บ้านเฮาเนี่ยใส่มะขามป้อมสูตรโบราณโบราณเลยสูตรสีเกดบ้านผมนี่แหละ นำมานะครับ ได้น้ำฝนยังโก้เลยได้เนี่ยใส่ลงไป ขาดว่าพอดี กระเทียมสีเกตนะครับ บ่แม่นหอมบัวสีเกต หอมแดงบ้านเฮานี่ล่ะ แล้วก็กระเทียมสีเกตใส่ลงไป ข่านี่ต้องเป็น ข่าอ่อนทุบ แล้วก็หัวสิงไค อันนี้บักพริกได้มาจากไร่สำราญสุขบักพริกสด แล้วก็ใบมะกรูดครับใบมะกรูดจากไร่สำราญสุขเข้านี่แหละ บาทนี้ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือบักขามป้อม นี่ ใส่ลงไปเลย มักสมมักหวานก็ใส่หลายๆ บักขามป้อมนี่ผมจะบ่ทุบ ถ้าบักขามป้อมเปื่อยไก่กับเปื่อยตามสูตรผมนะครับ บาดนี้เฮากะ ปิดฝาข้าวหนึ่งเดี๋ยวมาพอกันครับให้น้ำมันเดือดก่อนเดี๋ยวเฮาจังจะเอา ไก่ลงใส่ ประมาณ10 นาทีน้ำเดือดพอดี เอาตับลงใส่ก่อน ไผว่ามีกึ๋นนี่เด้อกึ๋นไก่ ต้มไก่ใส่บักขามป้อมสูตรท่านขุนนำเรื่องนี่ผมสิบ่สับเด้ ผมจะใส่ ไก่ดำลงทั้งโตเลยเพราะว่าเป็นสูตรสีเกตบ้านผม ถ้าไผบ่ท่านได้กินจะท่านตายนะครับเมืองสูตรนี่แล้วเอาไปเฮ็ดกินอยู่เฮือน บักขามป้อมเนี่ย กับบักพริก แล้วก็กระเทียมแล้วก็หอมบัว ผมจะบ่ตำผมจะคอยให้มันเปื่อย เพราะว่าเราจะเอาไว้ยำ นะครับเดี๋ยวขอปิดฝาอีกประมาณสัก ผมว่าใกล้รุ่นนี้ก็ประมาณสัก30 นาทีอะครึ่งชั่วโมงเปื่อยพอดีแล้วพอกันครับ ปิดฝาก่อน แล้วเจอกัน ฟดขนาดเลยครับ ขอปิ้นไก่ก่อน โอ้ หอม หอมข่าอ่อนหอมหัวจิงไข่ หอมใบมะกรูด ผมว่าวันนั้นคนละประมาณ เกือบชั่วโมงคนละมั้งนี่ แต่ว่าก็เริ่มเปื่อยแล้วครับ ไทย30 นาที เดี๋ยวพอกันครับ หอมคัก แต่ผมว่าหม้อมันเริ่ม โอ้เปื่อยขนาดเลยครับนี่ เดี๋ยว เติมน้ำเที่ยวสุดท้าย ผมว่าอีกประมาณ เดือดเที่ยวเนี่ย ได้กินแน่นอน รอสักครู่ครับ เบิ่งฟ้าฝนคือจังฝนจะมาอีกแล้ว เดี๋ยว โอ้ เปื่อยแล้วครับ บ้านนี้ก็สปรุงได้บ้านนี้ ตามสูตรครับตามสูตร รสดีใส่ไป ขาดบ่ได้เด้อ ขาดบ่ได้สูตรท่านขุนนำเรื่องนี่ก็คือ ผงนัว มันเป็นของที่ว่า ติดตามมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่น ตายายปู่ทวดแล้วไหม แห้งใส่หลายก็แห้งแซ่บ เบิดพอดี พอสังเกตว่าไอ้ มะขามป้อมมันเริ่มเปื่อยแล้วได้ครับนี่ ได้ละเนี่ย เห็นนะ เริ่มเปื่อยละ เนี่ยเปื่อยละ สบายเลย โคตรแซ่บ เดี๋ยวถาข้าวนึงครับได้กินแท้บัดนี้ ปิดฝา เอาละบัดนี้ เริ่มได้ที่แล้ว แต่ว่าก่อนอื่นขอซิมก่อน ตอนนี้คือมันหอม หอมใบมะกรูด หอมข่าหอมหัวชิงไข่ แล้วก็ หอมไอ้โตน้ำซุปไก่อะครับหอมเข่าหูดังเลย โอ้ สุดยอดครับมันจะรสชาติมันจะ ออก ส้ม มะขามป้อมแต่ว่าส้มออกแบบส้มออกหวานๆ ถ้าได้มาอยู่กับผมตอนนี้นะผมจะบอกเลยว่า มันโคตรหอมมันโคตรหอมเลย แต่ว่าจืดไปจักหน่อย เดี๋ยวผมจะปรุงด้วย นี่ครับ น้ำปลาตาไอ้กระต่าย3ตัว ใส่ยังกระแสบน้ำปลานี่ผมใส่ประจำเอาไปหอดเงื่อนไปเลยผู้เฒ่าเงื่อนก็ใส่3กระต่ายครับ ซีมันก่อน โอ้เปื่อยครับ ว้าว สุดยอดครับ ถ้าไผบ่ท่าน เคยกิน ต้มไก่ใส่บักขามป้อมสูตรท่านขุนนำเรื่อง สูตรท่านขุนนำเรื่องสูตรสีเกดบ้านผมเนี่ย อย่าท่านตาย จำวิธีได้แล้วเอาไปเฮ็ดกินอยู่เพื่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขอ ปิดฝาแล้วก็จะ เฮ็ดแจ่วจิ้มนิดจักหน่อย ตอนนี้พร้อมกินแล้วครับ บัดนี้ สกินอะไรได้บัดนี้มาได้บัดนี้ โอ้ หอมหอมอีหลีครับแต่ว่าผมจะ เฮ็ดแนวจำก่อน เพื่อบางคน เอ๊ว่าต้มไก่ มันคือใส่แต่บักพริกน้อยคือบ่ใส่ บักพริกผงบางคนก็ว่าได้ครับแต่ ผมเฮ็ดแนวจำไว้ให้ โอ้ผู้ใดมัดโขกมัดว่าจริง โอ้ เผ็ดครับพริกศรีสะเกษ ตัวเดียว อันนี้บักนาว นาวเลยจากไหลสำลักสุก โอ้ ผมจะบ่เอาผสมกันได้ มันเป็นเทคนิคการกิน ต้มไก่ สูตรท่านขุนเรื่องเพราะว่าบางคนก็มักสมหลาย เพราะว่ามันสมจากมะขามป้อมแล้วมันบ่พอก็จะเอาสมบักนาวใส่ เดี๋ยว ขอสดก่อนครับ ผมติดใจน้ำซุปมัน โอ้ สุดยอด เนี่ยครับเทคนิคถ้าบักขามป้อมเปื่อยก็คือ ไก่เปื่อย บอกก่อนเด้อ ถ้าเจ้าบ่เป่าห่อนได้ครับ เปื่อยแล้ว ก็คือผมมากินห่อนๆแต่บางคนกับ สูตรบางคนก็ว่าคือบ่ปิดไฟเลยสินะแต่ว่าผมว่า กินห่อนๆมันแซ่บกว่า เปื่อยครับสุดยอด เนี่ยใส่กับบักนาวหน่อย สุดยอด คือน้ำซุปน่ะมันแซ่บอยู่แล้ว พริกผง ผมจะบอกว่า ถ้าไผเฮ็ดบ่เป็นกะ โทรมาก็ได้ ไลน์มาก็ได้หรือว่าเข้าไปทางติดตามทาง Facebook หรือ Twitter ผมก็ได้ เดี๋ยวผม จะบอกวิธีให้ แล้วก็ พี่น้อง ในเมืองคลิปนี้ของผมแล้วถ้า มีความภาคภูมิใจในตัวผมแน่ท่านขุนนำเรื่อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้มีกำลังใจสู่ เฮ็ด สูตรอาหารแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้อง นะครับ แต่ว่าก็ อย่าใส่ คำคอมเมนต์ว่าจาที่มันบ่สุภาพ ให้มันบั่นทอนจิตใจนะครับ ให้กำลังใจกันเนี่ย ผมตอนนี้ผมเบิดเวียกให้เวียกหน้าแล้วงานประจำผมก็บ่มีปัญหาแล้ว แต่ว่ามันติดอย่างเดียวคือฝน ถ้าว่า หาหม่องเฮ็ด สถานที่ YouTube สวยๆงามๆได้ หรือไผ อยากให้ผมไป รีวิวสินค้าให้ผมบ่คิดเงินเด้ผมรีวิวให้ฟรี กลืนครับ ไผบ่มีกลืนมาเด้อเดี๋ยวผมมีกลืนแต่ผมอยากกินซื่อๆใส่กับบักนาวก่อน บักพริกผง ใส่กับบักนาวแซ่บกว่าครับ ยังคืนฮอดพี่น้องอยู่เสมอครับ จังใดก็ฝากติดตามผลงานนำ เนี่ยครับ บักขามป้อมเปื่อยแล้ว ของแซ่บสูตร ต้มไก่ใส่บักขามป้อมสูตรท่านขุนนำเรื่อง แต่ก่อนกินต้องเป่าก่อนนะ เปื่อยขนาด เนี่ยครับเปื่อยยังเปื่อยเลย บางคนก็มักกินเย็น แต่ว่าผมมักกินร้อน สุดยอด นะครับ เปื่อย ยืนยันว่าเปื่อยของแท้ โอ้ ไก่ดำ ดำอีหลีดำทั้งหอดเนื้อ ถือว่าบ่แพงนะครับนี่ตัวนี้110 บาท เห็นไหมครับ คือผมเนี่ย จะกินตีนไก่ก็ต่อเมื่อ ไก่มันมีเล็บ ถ้าผมมีเล็บผมก็กินผมถือว่าไก่พิการ เดี๋ยวขออนุญาตว่างไว้ก่อนมันห่อนอยู่ บักขามป้อมครับ สิล่ะครับ เฮ็ดไปน้ำกินไปน้ำ สุดยอด โอ้เปื่อยอีหลีเลย แต่ก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้จะออกพรรษาแล้ว อย่าลืมเฮ็ด บุญสุนทาน ไปถวายไปใส่อีก 2-3 มื้อก็ตักบาตรเทโวบาตรเฮาแล้ว นะครับชาวพุทธเฮา แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นฤดูกาลกฐิน ซอยตามความสามารถกำลังที่เจ้าของ จะซอยสังคมได้ บ่แม่นว่าเฮ็ด แบบ หน้าใหญ่บ่เอาเด้อ ทุกเศรษฐกิจช่วงนี้มันบ่ดี ทั้งกฐินทั้งผ้าป่ากะ เฮ็ดพอกำลังที่เจ้าของมีอยู่ นะครับก็ฝากโดยเฉพาะเขาเป็นชาวพุทธ โอ้เปื่อยเปื่อยขนาดเลยครับ สุดยอด ใส่น้ำหมักนาวในสักหน่อย จังไดกะ ฝากผลงานทางช่อง YouTube แหละครับ โทษครับทั้งช่อง Facebook และก็ Twitter ช่องท่านขุนนำเรื่องนะครับ ท่านขุนนำเรื่องมีอย่างดีๆก็สามารถเฮ็ดสู่พี่สู่น้องนี่แหละ เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ถือว่าได้เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็อย่าได้ทอดอย่าได้ทิ้งกัน ให้ซอยสนับสนุนกันนะครับ เดี๋ยว โอกาสหน้าฟ้าไหม ท่านขุนนำเรื่องจะนำเสนอ ผลงาน การเฮ็ดอาหารสูตรใหม่ๆสูตรแปลกๆแต่ว่า เห็นแล้วเฮ็ดสามารถกินได้เลยบ่มีการปรับปรุงแต่งคือสามารถเฮ็ดกินได้สบายๆล้วนๆเลย นะครับกะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ